SAT Rising Star Snooker Thailand Championship 2024 การแข่งขันสนุกเกอร์เยาวชนอายุไม่เกิน 16 ปี เพื่อสร้างพื้นที่และโอกาส เพิ่มจำนวนประชากรนักสนุกเกอร์เยาวชน สู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ โดยเฟ้นหาดาวรุ่งจำนวน 8 คน เข้าสู่แคมป์เก็บตัวฝึกซ้อม สู่ความเป็นเลิศกับโค้ชระดับชาติอย่างอาจารย์ต่ายพิจิตรและอดีตมือ 3 ของโลกต๋องสิทธิ์ชอย รูปแบบโครงการแบ่งออกเป็น 2 ช่วง 1. จัดการแข่งขัน SAT Rising Star Thailand Championship 2024 โดยรับสมัครนักกีฬาอายุไม่เกิน 16 ปีเข้าร่วม
ผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดจำนวน 40 คน
เพื่อคัดเลือกนักกีฬาสู่แคมป์ Excellence และ Battle ต่อไป ช่วงที่ 2 SAT Rising Star Excellence Camp and Battle นำนักกีฬาอันดับ 1-8 จากการแข่งขันเข้าเก็บตัวฝึกซ้อม เป็นเวลา 4 วัน 3 คืน Episode 1 SAT Rising Camp เรียนสนุกเกอร์ระดับสูงจากโค้ชชูชาติไตรรัตนประดิษฐ์ใต้พิจิตรโดยมี guest ที่มาแนะนำเทคนิคการเป็นโปรอาชีพ และอบรมวิถีสู่โปร โดยตำนานนักสอยคิวต๋องสิทธิ์ชอย การวิเคราะห์เกมกับกูรู บิ๊กสระบุรีแชมป์สมัครเล่นโลกและผู้บรรยายชื่อดัง เสริมการพัฒนาการด้วยโภชนาการ จิตวิทยา และวิทยาศาสตร์การกีฬาระดับชาติ วิธีการเลือกคิวคู่ใจโดยต้นพระราม3ผู้ผลิตไม้คิวให้กับแชมป์โลกอย่างจอห์นฮิกกินและโปรระดับโลกอีกหลายคนนักกีฬาทั้ง 8 คนจะได้รับชุดฝึกซ้อมชุดลำลองที่พักและอาหารฟรีตลอดแคมป์โดยจะได้ฝึกซ้อมในโต๊ะมาตรฐานระดับโลกสตาร์ที่ใช้แข่งขันใน Q School Episode 2 Star Rising Battle ความมันของรายการนี้ทวีคูณขึ้นไปอีกเมื่อต้องแบ่งนักกีฬาเป็น 2 ทีม ทีมละ 4 คน อยู่ภายใต้การควบคุมทีมของโค้ชต๋องสิทธิ์ชอย อดีตมือ 3 ของโลก ดวลกับทีมของบิ๊กสระบุรี อรรถสิทธิ์มหิทธิแชมป์สมัครเล่นโลกปี 2007 ซึ่งโค้ชทั้ง 2 คนจะแนะนำเทคนิคและวางแผนการเล่นให้กับนักกีฬาในทีมตัวเอง ลงแข่งขันรอบ 8 คนสุดท้าย ทีมใดคะแนนรวมชนะโค้ชจะได้รับโบนัสเป็นรางวัลเงินสดอีก 20,000 บาทสำหรับผู้ชนะเลิศในการนี้จะได้รับถ้วยรางวัลพร้อมเงินรางวัลเงินสด 30,000 บาท และกล่องใส่ไม้คิวมูลค่า 5,000 บาท รองชนะเลิศ 15,000 บาท อันดับ 3 5,000 บาท อันดับ 4-8 ได้ค่าเดินทาง 3,000 บาท และรางวัลเบรกสูงสุดได้รับถ้วยพร้อมเงินรางวัล 5,000 บาท เตรียมพบกับความมันของ SAT Rising Star Snooker Thailand Championship 2024